แล้วก็ ผมเข้ามาโรงเรียนชุมชนบ้านโคนก็ขอบอกว่าทุกคนนะไม่ใช่คนพื้นบ้านไม่ใช่คนพื้นที่นะครับส่วนใหญ่ก็อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดแต่ก็มาตามหน้าที่ก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูแลลูกหลานของเรา เออช่วยกันตามภารกิจตามหน้าที่ ตอนตอนที่สมัย ผมยังสอนอยู่นะส่วนใหญ่เป็นครู สังกัด บ้านโคนทั้งหมดนะครับเป็นเครือข่ายเครือญาติมันก็เลยทำอะไรมันได้เต็มที่นะ อ้าวพร้อมยัง เออเอาตามแถวให้ตรงครับเป็นการเต้น กิจกรรมเข้าจังหวะเนาะ เออใครใครเป็นคนต้นแบบในการ คิดท่านี้ก็เต้นตามด้วยนะครับคุณครูทุกท่านเชิญครับโดยเฉพาะอาจารย์มนเทียนอยู่ไหน นี่ครูอาวุโสนะอาจารย์มนเทียนวางกล้องก่อนจะได้ เต้นกับเขามั่ง เนี่ยเหลือคนเดียวนะที่เป็นอาวุโสเป็นพี่ใหญ่เขาเลย ทะลักห้องคอม อ่าดู โอ้กล้องท่านน่ารักนะสีชมพู รองเท้าสีเขียว
โอ้ยอย่าถ่าย
บรรยาย ผมพูดเรื่องจริงหรือเรื่องผิดอะไรเนาะถ้าผิดก็ขออภัยนะ ถ่ายทั้งทีไม่มีรูปตัวเองแล้วก็อยู่หลังกล้อง เอาเต้นตามด้วยนะ
กินแล้วก็นอนมันบั่นทอนทำให้อ่อนเพลียเลยมีไอเดียมาออกแรงสักวันสักวันชวนเธอมาโดดโยกย้ายออกไปด้วยกันเผาผลาญไขมันทิ้งไป ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดีดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิเรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวันออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีออกมาเต้นสิออกมาเต้นสิออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดีอาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี มาเรามาดื่มดื่มนมมีโปรตีนรู้ไหมคาร์โบไฮเดรตในข้าวก็มีมากมาย มาลองกินผักวิตามินช่วยให้ผิวใส และยังต้องมีไขมัน ออกกำลังกายให้สุขภาพดี กินเรามากินเลือกกินแต่ของดี ดื่มน้ำเยอะๆวันละแปดแก้วสิ เรามาแข็งแรงด้วยกันทุกวัน ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี ออกมาเต้นสิ ออกมาเต้นสิ ออกมา fit and firm Up and down มา up and down ให้ firm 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 Turn the left turn the right ออกกำลังเพิ่มเติมเรามา fit and firm ให้สุขภาพดี อาหารดี ดื่มน้ำสิ มาเต้นสิ ดีดีดีพวกเราสุขภาพดี
โอ้จบแล้วฮะ เอ้ยเพลงอะไรมันทำไมสั้นจริงเนาะ เออเป็นอย่างนี้ได้ไหมหนูหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเราตัดให้เป็นรอบเหมาของท่านรองวรยุทธ์ในจังหวะ ระวงวันลอยกระทงเราไม่เป็น